แล้วก็เอาน้ำมะพร้าว ล้างพื้นธรณีลูกเด้อ ล้างพื้น ล่ำแม่ธรณีสิล่ำพากันล่ำจังไดก็ได้ลูกขอให้เปิดแม่ธรณีเปิดแม่ธรณีเศร้าเปิดแม่ธรณีเด้ออันแรกอันที่สองจะมาเปิดเมื่อกี้นี้ สิล่ำแบบไหนก็แล้วแต่แม่ธรณีเฮาล่ำแบบไหนก็ได้ ไปหยิบมะพร้าวมาลูกมาลูกไปหยิบมะพร้าวมาลูกการอธิษฐานจิตของลูกของหลานทุกตนทุกคนฝ่ายยิ่งก็ดีฝ่ายซ้ายก็ดีมือนี้เป็นมือไหวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่จะนั่งในรถในล่าทุกขั้นก็ดีมือนี้ให้มารับรู้รับทราบ ลูกหลานเขาจะทำพิธีประกอบพิธีก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกของหลานตามจิตอธิษฐาน ขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีพื้นธรณีมองนี่ก็ดีจงมารับรู้รับทราบมือนี้
หันไปใส่เวทีเด้อค่ะนี่เอาข้างล่าง เอาปูน บ่หันไปใส่เวทีแล้วค่ะ เอาข้างลุมค่ะข้างลุม พี่น้องเฮา
แดดผมแล้วยานแดดหลุดอยู่ สวัสดีครับ
สู้ๆกันไป บ่ให้ฉีกบ่ให้ฉีกบ่ให้ฉีกน้องเฮา
เดี๋ยวชู
JO2 นะคะ
ลงบ่ได้
ฮะ
เป็นแดดเนอะ เป็นเวทีเพิ่น
บ่ที่ เขาหูวิธีการถ่ายแน่นอน เนี่ย
ระวังดีๆ
พี่ เห็นข้างหลังก็ยังดีกว่าไม่เห็น บ่ว่างอาจดอก อยู่ต่ำๆถ่ายต่ำๆถ่ายต่ำ
เตรียมอุปกรณ์นะครับ มารวมพิธีบวงสรวง
อาจารย์นักดนตรีด้วย
ครับอาจารย์สีครับผม
เห็นบ่คะบ่กล้าเด้อบ่กล้าเด้อ บ่กล้าเด้อดีค่ะ
ดูของอยู่
พี่สองอย่าบังพี่สองพี่สองหาเก้าอี้มานั่งเอาเก้าอี้มานั่งเอาเก้าอี้มานั่ง คุณเอากระเด้งหน่อยมา
เดินสอยเดินสอยเดินโฟกัส
เดินชมบรรยากาศนะคะรับรองไม่มีนะคะต้องดูคลิปก่อนส่ง เพราะจะไม่มีเวทีนะคะและนี่ก็เป็นสาวงามที่จะรำนะคะ เอาไม้กวาดมากวาดกันบ่มันเปื้อนบ่ โอ้เป็นรำตรงสาของยายนะคะ พิธีที่ เป็นมงคลกับชีวิตด้วยค่ะเด้อ เป็นมงคลกับชีวิต ขอให้เกิดประสบความสำเร็จสาธุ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  สาธุนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ขอให้บุญคำบุญชูที่ เป็นประสบความสำเร็ อสาธุเด้อ ซอยบ้านลูกบ้านหลาน
ใช่ครับ เมฆ เมฆนะครับในบรรยากาศนะครับมี
จะเอายากจะเอายากเอาง่ายมือเนี่ยผู้ใดได้ยินแล้วผู้ใดอยากเฮ็ดขึ้นเลยไปเฮ็ดเลยไปจับเลยตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ ท้ายหามเห็นเวทีมือนี่เพิ่นบอก ไปเลยผู้ใดก็ได้นักแสดงไปแม่พ่อแหล่ ไปนั่งแม่สุภาพไปนั่งแม่สุภาพเด้อ มันจะได้
นี่ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ
เจดีย์กับเสร็จสับเรียบร้อย ถามหลวงพ่อแล้วว่าสิฉลองย่ำใด
บรรยากาศที่เพิ่นจะทำพิธี
หลวงพ่อบอกว่าแล้วแต่ลูกหลานเขาแล้วเขาเฮ็ดเอาให้เขาเฮ็ดเอาว่าซั่นว่า
เนี่ย
ก็เป็นเจ้าภาพของ
เอาของลูกมาตัวนี้มัน
ตัวเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เฝ้าไปหาซื้อบ่ทันไปเลยเตรียม
ปีนี้ เจดีย์ ที่
หันไปใส่เวทีเด้อค่ะนี่เอาข้างล่าง เอาปูน บ่หันไปใส่เวทีแล้วค่ะ เอาข้างลุมค่ะข้างลุม นี่ค่ะ น้องเฮา
แบตผมแล้วยานแบตหมดอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สู้ๆกันไป บ่ให้ฉีกบ่ให้ฉีกบ่ให้ฉีกแน่นอน
นะฮะ เดี๋ยวชู
JO2 นะคะ
ลงบ่ได้เด้
ฮะ
จุดแดงเด้ เห็นเวทีเพิ่น
บ่ที่ เขาหูวิธีการถ่ายเนาะ
นี่
เนี่ย
ระวังดีๆเด้
พี่ เนี่ยเห็นข้างหลังก็ยังดีกว่าไม่เห็น บ่บังอาจดอก อยู่ ต่ำๆถ่ายต่ำๆ ถ่ายต่ำ
อุปกรณ์นะครับสามารถรวมพิธีบวงสรวง
อาจารย์ดนตรีด้วย
ครับอาจารย์ดนตรีครับผม
เห็นบ่คะบ่กล้าเด้อบ่กล้าเด้อ บ่กล้าเด้อดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่สองอย่าบังพี่สองพี่สองหาเก้าอี้มานั่งเอาเก้าอี้มานั่งเอาเก้าอี้มานั่งคุณเอากระเด้งหน่อยมา
สอเดินร้อยเดินโฟกัส
เดินชมบรรยากาศนะคะรับรองไม่มีนะคะต้องดูคลิปก่อนส่ง ก็จะไม่มีเวทีนะคะและนี่ก็เป็นสาวงามที่จะรำนะคะ เอาไม้กวาดมากวาดกันบ่มันเปื้อน โอ้เป็นรำตรงสายของยายนะคะ พิธีที่ เป็นมงคลกับชีวิตด้วยค่ะเด้อ เป็นมงคลกับชีวิต ขอให้ประสบความสำเร็จสาธุสาธุสาธุ สาธุนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ขอให้บุญคำบุญชู ขอความสำเร็จสาธุเด้อ ซอยการเบิกการบารมี
ใช่ครับ เมฆ เมฆนะครับในบรรยากาศนะฮะมี
พ่อแม่พี่น้องค่ะจะเริ่มพิธีแล้วนะคะพิธีบวงสรวง ตอนนี้ก็คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะในวันนี้เป็นวันดีนะคะพี่น้องเป็นวันดีแล้วก็หลังจากที่เลี้ยงพระเสร็จแล้วนะคะเพิ่นก็จะเข้าสู่พิธีนะคะพิธีไหว้นะคะพระพิฆเนศนะคะบรมครูนะคะ ก็ให้ทุกคนมาเข้าร่วมใน กิจกรรมนี้เด้อพี่น้องเด้อถ่ายทำคลิปนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลนะคะพี่น้องเป็นวันมงคล พ่อนางนี่นี่ได้บ่มีคนนั่ง นะคะ บรรยากาศ นี้นะคะเป็น ของ พิฆเนศกำลังบวงสรวง นะคะ บรรยากาศให้ดีให้ ตัวนี้รู้สึกว่าสิย้อนแสงนี่เด้อค่ะพี่น้อง แสงบ่แจ่มปานใดนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันดีค่ะวันดีแน่นอนเพราะเป็นวันพฤหัสนะคะ เป็นวันพฤหัสสวัสดีค่ะน้องแบมน้องแบมน้องบอมน้องแบมฝาแฝดเด้อค่ะ หลายคนนะคะ มันทางออกมาพี่ออกมาพี่ นี่ค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วก็นี่ก็รถไหว้พระ
หลบ
ครูนะคะ ยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ สุดยอดนะคะ ออกมาทางคุณเด้อนะคะ
กับอาราธนา หลวงพ่อหนอมนะ กับอาราธนาหลวงพ่อหนอมจะเป่ากลับเด้อ มานั่งนี่ก่อนแป๊บหนึ่งกับอาราธนานิมนต์มานี่ก่อน
อย่าเพิ่งกลับ
สิให้เป็นประธานจุดธูปให้ลูกให้หลาน นิมนต์ก่อนนิมนต์ก่อน
ทำงานก่อน